ช่วงวันวันพันกว่าเรื่อง โดย น้องทาม เย้ สวัสดีครับ วันนี้น้องทามมีอะไรจะมาถามพ่ออีกอะครับลูก
เรื่องเจอค่ะสนุกจังเลยนะเหมือนเจอต่อ
<laughs> ทำไมต้องใส่หน้ากากอนามัย
ว้าว
น้องทามมาถามทุกวันเลยตอนไปโรงเรียนอะทำไมต้องใส่ด้วย เพราะว่าในชีวิตประจำวันเรามีเชื้อโรคอยู่หลายล้อม รอบตัว มีทั้งฝุ่นจากรถและคนผ่านไปผ่านมา เชื้อโรคภาษาอังกฤษก็เรียกว่าเจิน
ก็ฉันจะรู้นะ
ใช่ เมื่อเราสูดหายใจเข้าปอด เจินหรือเชื้อโรคก็ค่อยๆเข้าไปด้วย เห็นไหมเนี่ย โอ้ไม่ใช่เต้นดอกแดกอย่างเดียวเลยอะ เรามาทำความรู้จักหน้ากากอนามัยกัน
แต่ทำไมเด็ก กินแตงโม
ก็กินเล่นนะเพราะความสนุกไงลูก 1. หน้ากากแบบมีวาล์ว 2. หน้ากากผ้า 3. หน้ากากทางการแพทย์ 4. หน้ากาก N95 ทีนี้เรามาดูวิธีใส่หน้ากากกันนะครับลูก เนี่ย
ทำไมลูกถึงเล่นสายอ่ะ
ก็ลูกชอบเล่นทรายอ่ะต้องใส่หน้ากากด้วยนะครับ 1. ล้างมือ 2. เอาหน้ากากมาใส่ 3. ใส่หูให้แน่น 4. ปิดจมูก 5. ปิดปาก นอกจากเชื้อโรคหรือเจิญจะเข้าทาง
นี่ลูกทำอะไรอ่ะคะ
ระบบหายใจแล้ว ลูกลองเดินเล่น เชื้อโรคก็ยังเข้าทางระบบทางเดินอาหารหรือเข้าทางปากได้ด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องล้างมือทุกครั้งก่อนกินอาหารนะครับลูก ไม่ใช่ไปนั่งกินไก่ย่างคนเดียวอย่างนั้นสิลูก อย่าลืมล้างมือแบบพี่เขาด้วยนะครับ
เฮ้ย ไม่ใช่นะมันคือมาร์ชเมลโล่
ล่ะ 1. การล้างมือต้องถูๆให้ดีๆนะครับ ตามภาพเลย
ทำไม ลูกยังไม่ได้หูเลย
สรุปทำไมต้องใส่หน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ทางเดินหายใจ เราจะได้มีสุขภาพดีๆไม่ป่วยไงคะลูก
ออกกำลังกายอีกแล้วเหรออ้าย
ใช่ และอย่าลืมออกกำลังกายเสริมภูมิคุ้มกัน ให้ร่างกายแข็งแรง
แล้วทำไมพ่อถึงใช้ลำแบงใหญ่จัง
เอาก็พอตัวใหญ่อะลูก ลูกก็ขี่ม้าก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไง เป็นยังไงมั่งครับลูก วันนี้สนุกไหมคะ
สนุก
โอเค อย่างนั้นเรามาสวัสดีครับ บ๊ายบายพร้อมกัน บาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ
ทำนะคะ